ระหว่างทางที่กลับเป็นยามเย็นที่ไร้แสงแดดเด็กเล็กออกวิ่งเล่นตามบริเวณบ้าน เราผ่านบ้านที่ภูมิฐานงดงามหลังหนึ่ง สตรีรุ่นกำดัดหน้าตาหมดจดงดงามสองคนจูงเด็กน้อยเดินบ้างวิ่งบ้างด้วยความร่าเริงออกมาจากบ้านตามทางเล็กๆซึ่งนำมาสู่ถนนใหญ่ที่เรากำลังเดินอยู่ สตรีรุ่นสาวสองคนนั้นมาถึงชายถนนขณะที่เรากำลังจะผ่านไป พอคล้อยหลังหม่อมราชวงศ์กีรติได้พูดขึ้นว่า
หน้าตาอิ่มเอิบและสวยสดทั้งสองคน นพพรเธอเห็นผู้หญิงญี่ปุ่นอย่างไร
ผมต้องสารภาพว่าผมติดใจจริตกิริยาผู้หญิงญี่ปุ่นเป็นอย่างยิ่ง
ยิ่งไปกว่าผู้หญิงไทยของเราเชียวหรือ
ผมเชื่อว่าโดยทั่วไป ผมมีความเห็นเช่นนั้น
เธอไม่คิดว่าผู้หญิงญี่ปุ่นมีกิริยานุ่มนวลเกินกว่าความประสงค์ของผู้ชายไปหรือ
ผมไม่คิดเช่นนั้น
ถ้าเช่นนั้นเธอเป็นผู้ชายน้อยไปกระมัง ฉันเข้าใจว่าผู้ชายโดยมากชอบผู้หญิงที่โลดโผนหรืออย่างน้อยให้มีความโลดโผนเจือปนอยู่บ้าง ต้องการให้มีความปราดเปรียว หรืออะไรเด่นๆอยู่ในจริตกิริยาของผู้หญิง เป็นเครื่องปรุงให้ชีวิตไม่จืดจาง
ความเข้าใจของคุณหญิงอาจจะถูกแต่ผมเห็นว่าเครื่องปรุงชีวิตนั้นมีหลายอย่างต่างกันผมอาจเป็นฝ่ายข้างน้อยที่แลเห็นความนุ่มนวลในผู้หญิงเป็นความเบิกบานในชีวิตอย่างหนึ่ง
เธอห่างเหินจากผู้หญิงไทยมานาน อิทธิพลของผู้หญิงญี่ปุ่นดลใจเธอมาก
หม่อมราชวงศ์กีรติหัวเราะ
พูดอย่างจริงจัง ฉันเห็นว่าเธอคิดถูก และเป็นความคิดที่ฉันขอสรรเสริญ ทั้งที่ฉันเองไม่มีความชำนาญแม้แต่น้อย ในการวินิจฉัยปัญหาเหล่านี้
ข้าพเจ้ากล่าวขอบใจเมื่อเธอจบประโยคท้าย
ฉันอดนึกถึงดวงหน้าอิ่มเอิบของแม่สาวสองคนเมื่อกี้ไม่ได้
เธอพูดต่อเป็นเชิงรำพึง
เหมือนต้นไม้ที่ได้ปุ๋ยดี ออกดอกตูม กำลังเต่งด้วยชีวิต และความสดชื่นแห่งวัยรุ่นกำดัด ความเปล่งปลั่งเช่นนั้น เตือนให้หวนนึกถึงตัวเอง แล้วก็ใจหายนิดหน่อย
ผมไม่เข้าใจ ข้าพเจ้ากล่าวด้วยความฉงนสนเท่แท้จริง ว่าเหตุใดคุณหญิงจะต้องใจหายเมื่อแลเห็นความสดชื่นของแม่สาวสองคนนั่น คุณหญิงเองก็มีสิ่งนี้อยู่แล้วอย่างสมบูรณ์ บางทีความเปล่งปลั่งที่มีอยู่ในตัวคุณหญิงจะมีค่าเสียยิ่งกว่าในผู้หญิงสาวสองคน
ใครสอนเธอให้มาพูดกับฉันเช่นนี้
ความรู้สึกดลใจสอนผม ข้าพเจ้าตอบออกไปทันทีและผมเชื่อว่ามิใช่แต่ผมเท่านั้นที่เห็นแน่นอนดังนั้น
แต่เธอยังไม่ทราบจุดแห่งความกังวลของฉัน ความสดชื่นของฉัน ถ้าเธอเห็นว่ามี จะนำไปเปรียบเทียบกับความสดชื่นของแม่สาวสองคนนั่นไม่ได้ ความสดชื่นของหล่อนนั้น ฉันบอกแล้วว่าเช่นไม้ตูมที่กำลังจะแย้มบาน เป็นความสดชื่นแรกรุ่งอรุณ ส่วนความสดชื่นของฉันนั้น ถ้าหากว่ายังคงมีอยู่ในเวลานี้ ก็นับว่าเป็นความสดชื่นในยามย่ำยอแสงแล้ว จะจางหายไปในมิช้า บัดนี้เธอคงจะเห็นว่าฉันมีเหตุผลพอทีเดียว ที่จะพูดว่าใจหาย
ผมยังมองไม่เห็น ข้าพเจ้าสนองถ้อยคำของเธอด้วยความสนใจ แม้ว่าจะถือหลักในการเปรียบเทียบเช่นที่คุณหญิงกล่าว ผมก็ยังไม่เห็นพ้องด้วย ในข้อที่คุณหญิงกล่าวว่า ความสดชื่นของคุณหญิงนั้น เปรียบเหมือนความสดชื่นของยามตะวันกำลังจะตกดิน ในสายตาของผม ความสดชื่นของคุณหญิง ยังอยู่ในยามเช้า แม้จะไม่ยอมเรียกว่าเป็นยามรุ่งอรุณ ยังมีเวลาอีกนาน ที่จะดำรงความเปล่งปลั่งไว้ได้
เธอเป็นผู้เลื่อมใสในตัวฉันเสียจริงๆ
แม้ว่าหม่อมราชวงศ์กีรติจะไม่ยอมรับรองถ้อยคำที่ข้าพเจ้ากล่าว แต่ในน้ำเสียงนั้น ก็แสดงว่าเธอมีความเบิกบานใจมาก ที่ได้ยินคำกล่าวเช่นนี้
และด้วยเหตุนั้น เธอไม่รู้ดอกว่า สายตาของเธอพร่าพราวไปเสียแล้ว เธอรู้หรือไม่ว่า ฉันมีอายุมากเกินกว่าจะเรียกตัวเองว่าเป็นสาวได้
ผมไม่คิดว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ถือว่าผู้หญิงที่มีอายุยังไม่ถึง30 ปี จะไม่ใช่คนสาวเสียแล้ว และเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณหญิง เธอมองดูข้าพเจ้า ด้วยสายตาที่แสดงว่ามีชัย
เธอคงไม่ทราบว่าฉันมีอายุถึง35 ปีแล้ว
ด้วยคำพูดประโยคนี้ ข้าพเจ้าตะลึง และมองจ้องเธออย่างไม่สุภาพ แต่ครั้นแล้ว ข้าพเจ้าก็หัวเราะ คุณหญิงปลดผม ผมรู้ว่าคุณหญิงพูดล้อผม
อะไรกัน นี่เธอคิดว่าฉันมีอายุเท่าไหร่กันเล่า บอกฉันเร็ว เทียวว่าเธอเดาฉันไว้อย่างไร
ผมคิดว่าอย่างไรเสีย อายุของคุณหญิง ไม่สูงกว่า 28 ปีเป็นแน่ ความจริงคุณหญิงคงจะมีอายุ 26-27 ปีเท่านั้น
26 ปี
เธอร้องในดวงตาของเธอมีประกายแห่งความปิติฉายอยู่
เธอทำให้ฉันหวนระลึกถึงความรู้สึกของฉันเมื่อ9 ปีล่วงมาแล้ว ฉันจดจำความรู้สึกของฉันได้แม่นยำว่า ในเวลานั้น ชีวิตของฉันยังเต็มไปด้วยความหวัง ฉันไม่เคยสังหรณ์หรือหวาดสะดุ้งไปแม้แต่ขณะหนึ่ง ว่าฉันจะต้องเข้าสู่พิธีวิวาห์กับท่านสุภาพบุรุษ ซึ่งมีอายุเข้าเขตชราภาพแล้ว มันเป็นธรรมชาติของฉัน ที่ไม่ชอบความทรุดโทรมเหี่ยวแห้ง อับเฉา ในบางคราวฉันอาจกล่าวได้ว่าฉันกลัว แต่ว่านั่นมันเป็นเวลาตั้ง9 ปีมาแล้ว
ก็เดี๋ยวนี้มีอะไรเกิดขึ้นแก่คุณหญิงเล่าครับ ข้าพเจ้าถามด้วยความฉงนสนเท่ยิ่งขึ้น
มีอะไรเกิดขึ้นหรือ
เธอทวนคำถามข้าพเจ้าช้าๆ ทอดสายตาเหม่อมองไปข้างหน้า
ความสาวและความฝันอันสวยงามก็เข้ามาอำลาฉัน ฉันควรจะอนุญาตหรือไม่ มันมิใช่ปัญหา ฉันจำต้องอนุญาตอยู่เอง นอกจากนั้นเธอก็เห็นแล้วว่า ฉันได้แต่งงานกับท่านเจ้าคุณ
ข้าพเจ้าเกือบจะถามออกไปแล้วว่า เธอหมายความว่า เธอไม่พอใจในการแต่งงานนี้หรือ แต่สติสัมปชัญญะยังคงมีอำนาจสูงกว่าความอยากรู้ ข้าพเจ้าสำนึกได้ว่า ออกจะเป็นการไม่สุภาพ และอาจจะเป็นการละลาบละล้วงเกินไป ที่จะตั้งคำถามเอาแก่เธอ อย่างตรงไปตรงมาเช่นนั้น
แม้ว่าฉันจะไม่ชอบความเหี่ยวแห้งทรุดโทรมเพียงใด และแม้ว่าฉันจะรักความสวยสดงดงามเพียงใด แต่เวลา9 ปีมันก็ผ่านฉันไปเสียแล้ว
หม่อมราชวงศ์กีรติพูดต่อไป
ฉันอยากจะเป็นอย่างที่เธอเดาว่าฉันคงจะเป็น แต่คนเราจะฝืนความจริงไปไม่ได้ทั้งหมด
แล้วความจริงเป็นอย่างไรเล่าครับ
ความจริงฉันก็ไม่เป็นหญิงสาวอายุ 26-27 ปี อย่างที่เธอเข้าใจน่ะสิ
เธอยิ้มน้อยๆด้วยอารมณ์เย็น
ฉันไม่ได้ปดหรือคิดจะล้อเธอเลย เมื่อฉันพูดว่าฉันมีอายุถึง 35 ปีแล้ว เธอจะเห็นว่าฉันได้ผ่านวัยที่เขาเรียกว่าครึ่งคนค่อนคนเข้ามาแล้ว ดังนั้นฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นหญิงสาวได้เลย
แต่ผมไม่ควรจะเชื่อในตาของผมยิ่งกว่าคำบอกเล่าของคุณหญิงดอกหรือ ข้าพเจ้าพูดอย่างจริงใจ
วันนี้นพพรดื้อจริงๆ
เธอชายตามา ยิ้มอย่างน่ารัก โปรดอภัยให้แก่ความดื้อที่สุดจริตของผม ร้อยทั้งร้อยเขาจะปฏิเสธไม่ยอมเชื่อ ถ้าคุณหญิงบอกเขาว่า คุณหญิงมีอายุ 35 ปี ความเป็นสาวและความเปล่งปลั่งในตัวคุณหญิงนั้น เป็นสิ่งที่เห็นได้แจ้งชัด แม้ว่าจะปิดตาเสียข้างหนึ่ง
และเว้นเสียแต่ว่าอีกข้างหนึ่งที่เหลืออยู่จะมิใช่ดวงตาที่บอด
เธอพูดอย่างสนุก ผมพูดด้วยความสัตย์จริง
ดีแล้วนพพร เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เธอเที่ยวไปเดาอายุของใครใครผิดไป ฉันจะบอกความจริงแก่เธอข้อหนึ่งว่า ผู้หญิงที่รู้จักรักษาตัว บำรุงตัวอยู่เป็นเนืองนิดนั้น อาจที่จะลดอายุลงมาได้ราวๆ5 ปีจากของจริงเสมอ
แต่คุณหญิงคงจะได้ประทานพรจากพระอินทร์หรือมิฉะนั้นก็คงจะได้อาบไฟศักดิ์สิทธิ์เช่นพระนางอัจฉาจึงสามารถดำรงความงามความสดชื่นไว้ได้อย่างประหลาด ผมไม่เคยพบสตรีคนใด ที่จะทำให้ผมเข้าใจผิดอย่างที่ผมกำลังเข้าใจผิดในตัวคุณหญิง บอกผมหน่อยสิว่าคุณหญิงมีวิธีการเป็นพิเศษลี้ลับอย่างไรบ้าง
พอ พอที
เธอโบกมือให้ข้าพเจ้าสงบปากคำ
ฉันจะไม่พูดกับเธอต่อไปแล้วในเรื่องนี้ รู้ไหมนพพร เธอตั้งใจจะเยินยอฉันตลอดเวลา และการที่ประพฤติเช่นนั้น จะทำให้เธอเสียเด็ก
เธอวางหน้าอย่างเคร่งขรึมและเดินต่อไปโดยไม่พูดอะไรอีก ถ้าในวันแรกๆที่ได้พบกันและหม่อมราชวงศ์กีรติได้พูดกับข้าพเจ้าด้วยสีหน้าท่าทางเช่นนี้ข้าพเจ้าคงจะตกใจมาก แต่เมื่อเรามีความสนิทสนมกันพอที่ข้าพเจ้าจะเข้าใจได้ว่าเธอหมายความอย่างไรในการที่พูดเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็ได้แต่อมยิ้ม เรากลับถึงบ้านเป็นเวลาโพลเพล ท่านเจ้าคุณยังไม่กลับ ข้าพเจ้าอยู่เป็นเพื่อนหม่อมราชวงศ์กีรติต่อไป เมื่อเธอผลัดเครื่องแต่งตัวอาบน้ำเสร็จแล้วเธอได้ขอให้ข้าพเจ้าไปอาบน้ำเสียก่อนที่จะถึงเวลารับประทานอาหาร เธอไม่ยอมที่จะเห็นข้าพเจ้ามีหน้าตาขมุกขมอมไม่สะอาดหมดจด ดังนั้นคำปฏิเสธของข้าพเจ้าจึงไม่เป็นผล และด้วยเหตุอะไรที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกชื่นอกชื่นใจอย่างผิดปกติ เนื่องในคำแนะนำขอร้องของเธอเพื่อประโยชน์แก่ตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะตอบปัญหาข้อนี้ได้ ความรู้และความเพลิดเพลินที่ได้รับจากการสนทนากับหม่อมราชวงศ์กีรติในเย็นวันนั้น ได้ติดตามมาในความคิดคำนึงของข้าพเจ้าตลอดเวลาที่เดินทางกลับบ้าน เรื่องอายุอานามของหม่อมราชวงศ์กีรติเป็นความรู้ใหม่ที่ข้าพเจ้าได้รับโดยมิได้คาดคิดมาแต่ก่อนเป็นสิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าพิศวงงงงวยอย่างที่สุด แม้ข้าพเจ้าจะเชื่อแล้วว่าคำบอกเล่าของเธอเป็นความจริงถ้าข้าพเจ้าได้ทราบเสียแต่แรกเริ่มว่าเธอมีอายุตั้ง35ปีซึ่งแปลว่าเธอแก่กว่าข้าพเจ้าถึง13ปีแล้ว ข้าพเจ้าก็คงจะรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ใหญ่เสียเหลือเกิน และข้าพเจ้าคงจะไม่อาจประพฤติตนสนิทสนมกับเธอในทำนองที่เป็นอยู่ได้ แต่ว่าเมื่อในที่สุดเราได้มีความสนิทสนมต่อกันฐานเพื่อนเสียแล้วเรื่องอายุของเธอก็เป็นแต่เงาของความจริงเท่านั้น ข้าพเจ้าจึงคงรู้สึกว่าหม่อมราชวงศ์กีรติเป็นเพื่อนที่มีอายุแก่กว่าข้าพเจ้าเพียง 3-4 ปีคำบอกเล่าในเรื่องอายุอันแท้จริงของเธอมิได้กีดกันข้าพเจ้าให้ห่างไกลออกมาจากความสัมพันธ์อันสนิทสนมในทางใจ ที่ข้าพเจ้าได้มีต่อเธอแม้แต่นิดเดียว อย่างไรก็ตามคำชี้แจงของเธอในบางตอนซึ่งข้าพเจ้าไม่อาจจะเข้าใจความหมายได้เฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่กล่าวถึงการที่เธอได้มาแต่งงานกับท่านเจ้าคุณได้ก่อให้เกิดความทึ่งแก่ข้าพเจ้าเป็นอันมาก ตามที่เธอพูดทิ้งไว้สั้นๆนั้นถ้าข้าพเจ้าจะตีความเอาเองข้าพเจ้าก็ต้องตีความไปในทางที่ว่าเธอหาได้มีความสมัครใจ ในการแต่งงานไม่ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่แน่ใจว่าการตีความเช่นนี้จะเป็นการถูกต้องกับความเป็นจริง ยิ่งครุ่นคิดไป ข้าพเจ้าก็กลับเห็นไปว่าปัญหาในเรื่องการแต่งงานของหม่อมราชวงศ์กีรติยิ่งจะกลายเป็นความลี้ลับหนักขึ้นกว่าเดิมอีก ในที่สุดเมื่อกลับมาถึงบ้านและล้มตัวลงนอนข้าพเจ้าได้ตั้งปัญหาถามตัวเองว่าด้วยเหตุอันใด ข้าพเจ้าจึงเก็บเอาเรื่องราวส่วนตัวของหม่อมราชวงศ์กีรติมาครุ่นคิด ข้าพเจ้ามีหน้าที่หรือความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปขบปัญหาเหล่านั้น ในเวลานั้นข้าพเจ้าอาจที่จะนับตัวเองว่าเป็นเพื่อนที่สนิทคนหนึ่งของเธอก็จริงแต่ก็มีเหตุผลอะไร ที่ข้าพเจ้าจะต้องครุ่นคิดถึงเรื่องราวส่วนตัวของเธอโดยทั้งที่เธอเองไม่แสดงว่าได้มีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยหรือจะว่าได้ออกปากขอร้องให้ข้าพเจ้าขบปัญหาเกี่ยวแก่ตัวเธอในข้อหนึ่งข้อใดก็เปล่าทั้งสิ้น เมื่อได้ตั้งปัญหาขึ้นถามตัวเองดังนี้แล้วข้าพเจ้าก็ไม่สามารถตอบได้ ดังนั้นจึงพยายามกำจัดปัดเป่า ความครุ่นคิดอันไม่มีเหตุผลนี้ให้พ้นไป ซึ่งข้าพเจ้ารู้สึกว่าเป็นการซึ่งต้องใช้ความพยายามไม่น้อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Morkzaa Audio ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ